ยินดีด้วยนะคะ มาตามนัดจ่ายจริงโอนจริงค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ เช็คสิทธิ์ตรวจสอบการโอนเงินเงินเข้าแล้วงวดที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงงวดที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ยี่สิบหก เมษายนนี้พี่น้องเกษตรกรนะคะ ได้รับการโอนเงิน บางท่านรับสูงสุดถึง หกพัน บาท เงินเข้าแล้วตรวจสอบเช็คสิทธิ์ด่วนค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสาร และร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ หลังจากที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ออกมาแจ้งข่าวดีในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว งวดที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงงวดที่ ยี่สิบแปด นะคะ ซึ่งมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมา และธกสโอนเงินเข้าบัญชีค่ะ วันนี้เงินเข้าแล้วนะคะ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สร้างเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ สำหรับคนที่แจ้งเก็บเกี่ยวในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะคะ และที่สำคัญค่ะ จ่ายส่วนต่างหนึ่งชนิดข้าว ราคาประกันนะคะ จ่ายเกือบ หกพัน บาทต่อคนต่อรายเลยค่ะ สำหรับงวดที่ ยี่สิบเจ็ด มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมา สำหรับเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวในช่วงระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ เมษายน ก็จะมีในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ คุณผู้ชมที่ได้รับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างแค่หนึ่งชนิดข้าว ก็คือราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสองบาทยี่สิบเก้าสตางค์ค่ะ แล้วก็ชดเชยส่วนต่างตันละ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ค่ะ คุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชม ในส่วนของการจ่ายเงินค่ะ วันนี้เงินเข้าแล้ว ส่วนงวดที่ ยี่สิบแปด ก็คือเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน ก็จะได้รับเงินส่วนต่างแค่หนึ่งชนิดข้าวเช่นเดียวกัน ก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่เกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ แล้วก็ชดเชยส่วนต่างตันละ สามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่แจ้งเก็บเกี่ยวในช่วงระยะเวลาดังกล่าว สองงวดโอนตรงเข้าบัญชีให้แล้ว โดยธกสโอนตรงเข้าบัญชีในวันนี้ให้นะคะ บางท่านบางครัวเรือนรับสูงสุดอยู่ที่ หกพัน บาทเลยค่ะ คลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม พี่น้องเกษตรกรชาวนา หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ